กลับมาต่อกันนะฮะกับเอ้ย Mount and Blade Mount and Blade นี่นะ ทำไมพี่ต้นมาเล่น Mount and Blade วะเนี่ย โอเคโอเคมาต่อกันกับเกม Fez นะ Fez เป็นเกมที่เล่นกับ Perspective ของเราได้ทีเดียว ได้ทีเดียวได้ดีทีเดียวเลยนะฮะ กระโดดกระโดดไปเรื่อยๆจะกด2ทีทำมะขามเปียกมึงเหรอ เฮ้ย อ๋อ one more thing อีกอย่างหนึ่งนะถ้ากด Y เนี่ยจะมีแบตเตอรี่ด้วยเหรอ ไหนดูสิอ๋อนี่กู อ๋อนี่หมุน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  หมุนหมุน อ๋อนี่เป็น texture อ้าว กดดูไง texture map ดูสิเนาะ กดดูยังไงล่ะครับไอ้แซด ต้องกดดู อ๋อไปแล้ว ดูสิเอ้ยเอ้ยประตูประตูประตู ประตูเข้าไป เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เออ ฮะ อะไรเนี่ย งงนะเนี่ย โอเคเราก็ต้องเก็บ The Cube of Rubik ไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยผมเห็นสัก 2-3 ชิ้นละ นะ The Cube of Rubik นะเดี๋ยวเราต้องไปหา ชับไม่ถึง เฮ้ยว่ายน้ำได้ด้วยเหรอ เฮ้ยเจ๋ง ตอนแรกก็นึกว่าจะว่ายน้ำไม่ได้นะเนี่ย นึกว่าตกไปแล้วแบบตายโหงเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วจะ ตอนนี้จะตายโหงมาขึ้นไม่ได้นะขึ้นได้ไหม ชึบกระโดดไว้น่า ชึบไม่ได้หรอกไม่ได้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  ไม่ได้กระโดด นี่เอาช่อเอาท่อเอาชอบอ่าฮะ ที่เอ้ยต้นไม้มีหลุม อะไรวะเนี่ย โอ้ย ถึงไหม ถึงไหม ถึงไหมเนี่ย ตก อ้อยตกไป โอเคการพาครัวเป็นจิตวิญญาณนะครับโอ้สบายอยู่แล้วพาครัว ไหนดูสิ อ้าวจะมาทำไมจะ เดี๋ยว ทริกเกอร์มึงเป็นอะไรเนี่ยทริกเกอร์ ชึบ โอ้ย โอเคโอเคเดี๋ยว ต้อง กระโดดไปเกาะก่อนใช่ไหม ไม่ได้นั่นตายห่าเลยครับ กระโดดไปเกาะก่อน ช่วยไม่ได้ ไหนดูสิในต้นไม้มีอะไร ห่านอะไรวะเนี่ย เข้ามาแล้วมึงลึกขึ้นเรื่อยๆเลยนะเนี่ย เอ้ยประตู มีกุญแจไหมเนี่ย มีกุญแจแต่เดี๋ยวเรายังไม่ใช้นะครับ จะลอง ดูทั่วๆกันก่อน เอ้ย เราต้องขึ้นไปทางนู้นเนาะ อ๋อเห็นทางขึ้นละปึ๊บ ชิบหายละ ปึ๊บ โอเคนะ ลงไปนี่ร้อยเข้าบ้านก่อนแป๊บ ดูซิว่าในบ้านมันมีอะไร เฮ้ยแล้วให้กูเข้ามาทำมะขามเปียกมึงเหรอเนี่ยฮะ ออก อ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ย What the shit What the shit โอ้ย ฟ้าแลบแป๊บๆเลยนะเนี่ย เพราะว่าฟ้ามันแลบไม่นานนะครับฟ้ามันแลบแป๊บๆเฮ้ยมันจะเข้ามาทีเดียวเดี๋ยวออกมาก่อน เดี๋ยวมึงก็ไม่ได้เข้าอีก นั่นไงกูว่าแล้ว เอ้ย เข้าแล้วกลับไม่ได้นะฮะ ว่าเดี๋ยวเราต้อง ไปไล่มาใหม่เนี่ย โอ้ยมีเยอะแยะเลยอ่ะ อันนี้เป็นบทเรียนนะฮะอย่าเข้าประตูโดยที่เราไม่ต้องการเข้านะฮะ เวลาเรา เฮ้ยอะไรอ่ะ มันจะมี hidden block ด้วยนะเนี่ย ไม่ใช่ มันจะเป็นบล็อกที่ถูก เฮ้ยจะตกทำมะขามเปียกมึงเหรอ เกาะไว้สิ นี่วิธีโอ๊ยอ้าวเฮ้ย อะไรวะ โอเคเอ้ยที่อย่างนี้มึงทำได้ที่เมื่อกี้ทำไม่ได้ อี จัดสักทีหนึ่งเลยดีไหมเนี่ย ไหนดูสิ กระโดดไป โอ้ยฟ้า อ๋อถ้ากูขึ้นยังไงแล้วน่ะเดี๋ยวนะอาจจะต้องให้เข้าประตูนะฮะ ประตูละ ชุบ เดี๋ยว ไอ้กูรู้ละ เดี๋ยว ปัญหานิดนึงนะฮะเมื่อกี้นี้ แล้วฝนตก ฝนก็ตกโป้ยโป้ย ที่ยืนคอยอยู่หลังบ้าน ชุบนะ แม่มันต้องให้ได้อย่างนี้สิครับ แล้วกูขึ้นไงล่ะเนี่ย บอกแล้วมีฝั่งนู้นอยู่ เฮ้ยมีฝั่งนู้นจริงด้วยเว้ย <coughs> เชิบแหม่ เชิบ เฮ้ยตกทำมะขามมึงเหรอ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วนะฮะ เฮ้ยว่าจะเอาจะเอาอะเฮฮาเฮอะเซเดเฮฮาเดเฮ ต้อง perspective ไหนวะเนี่ย มันต้องด้านนี้ เออตกอีกแล้วเหรอ โอ้เกือบละเกือบไม่รอดนะ <laughs> เมื่อกี้นี้ กลับใหม่เบยอะ เซ็งเบยอะ จะ หมุนหลายรอบทำมะขามมึงเหรอครับ โอเคโอเคนะโอเคแป๊บแป๊บแป๊บนะแป๊บนะ อ่ะเยี่ยมไปนู่นไปนู่น เฮ้ยเฮ้ยอย่าตก นั่นชิบหายแล้ว หนักกว่าเดิมอีกคราวนี้ เฮ้ยอย่าตกนะเว้ยอย่าตกนะเว้ย แลบมาอีกทีดิจะได้รู้ นู่น นี่กูขึ้นยังไงล่ะเนี่ย อันนั้นนั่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 นรู้ละรู้ละ ไม่รู้ละ ขึ้นยังไงวะเนี่ย อ้อนี่ไง โซ่ เฮ้ยมึงจะตกอะไรเยอะแยะ โอเคลงแค่นี้ ต้องใช้ perspective ไหนเดี๋ยวดูกันนะฮะ อ๋อได้ต้องกระโดดขึ้นไปข้างบนก่อน นั่นแหละเยี่ยมเห็นละเห็นรูละ ชึบเอ้ยจะตกทำมะขามมึงเหรอ เฮีย กลับมาเริ่มตรงนี้เนี่ย โอ้ยเซ็ง ลงล่างก่อนก็ได้นะ จะตกทำไมล่ะเนี่ย ผมรู้สึกไม่ไหวจะเคลียร์กับเวลาตกแล้วเนี่ย มึงตกนี่มึงก็ไม่ตกให้มันน้อยๆนะมึงตกเยอะเชีย นี่ได้นะ บาย ไปไหนต่อวะเนี่ยไอ้ทางนู้นมีไอ้นี่นี่ว่ะทางนู้นมีบล็อกทางนู้นมีบล็อก เดี๋ยวกัน วิ่งอันนี้วิ่ง โอ้โห ไม่ได้เลยไม่ได้เลย กระโดดเก็บ ไปไหนต่อเอ้ยมีประตู ชึบชาบ <coughs> ประตูมึงเป็น portal หรือไงวะเนี่ย เอ้ยกระโดด จะแฮปเฮ้ย มึงหมุนตามกูด้วยเหรอเนี่ย ฮะ These tombstones look like they can be rotated. Grabbing them with X and rotate with RL. Just making education guess here. อะไรวะเนี่ย